อั๋นหามาเล่าวันนี้ครับเป็นเรื่องแพ้หรือชนะครับ พระรูปหนึ่งครับเข้าไปเก็บฟืนในป่า หลังจากเก็บได้พอประมาณแล้วเขาก็แบกฟืนแล้วก็เดินออกมาจากป่ากลับวัดนี่แหละครับพอเดินใกล้จะถึงวัดปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยเขาไปเจอกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะฮะกำลังวิ่งไล่จับผีเสื้ออยู่ และเขาก็จับผีเสื้อได้หนึ่งตัวด้วยเขาหันมาเห็นพระรูปนี้ครับเด็กคนนี้ก็เลยหันมาแล้วก็คุยกับพระบอกว่าหลวงพี่หลวงพี่เรามาพนันกันไหมล่ะหลวงพี่ก็เลยถามว่าพนันยังไงล่ะโยมหลวงพี่ลองทายดูสิครับว่าผีเสื้อที่อยู่ในมือผมเนี่ยตายแล้วหรือยังถ้าหลวงพี่ทายผิดฟืนมัดนี้ของหลวงพี่จะต้องเป็นของผมนะแต่ถ้าหลวงพี่ทายถูกล่ะ เดี๋ยวว่ากันนะครับหลวงพี่ก็พยักหน้ากติกาแล้วตอบทันทีเลยว่าอาตมาว่า ผีเสื้อในมือของโยมนั้น ตายแล้วล่ะเด็กหนุ่ม ยิ้มแล้วแบมือออกมาทันทีหัวเราะชอบใจแล้วบอกว่าหลวงพี่แพ้ผมแล้วผีเสื้อยังไม่ตายสักหน่อยแล้วผีเสื้อน้อยตัวนั้นก็บินออกจากมือของเด็กหนุ่มไปแล้วหลวงพี่ก็บอกว่าดีแล้วถ้างั้นฟืนมัดนี้ก็เป็นของโยมแล้วสินะและหลวงพี่ก็ถอนหายใจยื่นฟืนมัดนี้ให้กับเด็กคนนี้ไปแล้วก็เดินจากไปเฉยๆครับเด็กหนุ่มก็ไม่เข้าใจหรอกนะว่าทำไมหลวงพี่ถึงยอมทุกอย่างง่ายๆราบรื่นไม่บ่นไม่โวยวายไม่อะไรเลยทั้งสิ้นน่ะพอกลับถึงบ้านปุ๊บพ่อก็บอกว่าเอ้านี่ไปเอาฟืนมาจากไหนเนี่ยเด็กหนุ่มก็เลยเล่าด้วยความภูมิใจว่าวันนี้ไปเจอหลวงพี่นะเราก็เลยพนันกับหลวงพี่แบบนี้อย่างงี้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 ปรากฏว่าพ่อบอกแบมือมานี่เดี๋ยวนี้เลยขอตีสักทีหนึ่งนะพยะเข้าไปแกนะแกโง่ซะไม่ไว้หน้าพ่อแม่เลยนะเด็กงงอะดิคืออะไรยังไงพ่อยังไม่สอนครับแต่พ่อบอกว่าแบกฟืนมัดนี้เดินตามแล้วกลับไปที่วัดก่อนแล้วเข้าไปหาหลวงพี่พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเด็กหนุ่มไม่รู้เรื่องหรอกแต่ตกใจทำตามที่พ่อสั่งก่อนพอเจอหน้าหลวงพี่ปุ๊บ พ่อพูดทันทีเลยว่าผมต้องขอโทษแทนลูกชายผมด้วยนะครับเจ้าเนี่ยมันไม่รู้ที่ต่ำที่สูงจริงๆหลวงพี่ก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็ไม่ได้อธิบายอะไรหลังจากนั้นก็วางฟืนมัดนั้นคืนหลวงพี่แล้วเดินออกมาสุดท้ายเด็กหนุ่มอดทนไม่ไหวละก็เลยถามพ่อไปว่าทำไมต้องมาขอโทษผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะผมทำตามกติกาเพราะว่าหลวงพี่เขาบอกว่าผีเสื้อตายแล้วไงแกถึงปล่อยมือใช่ไหมปล่อยให้ผีเสื้อตัวนั้นรอดออกจากมือของแกถูกไหมนี่คือคำถามของพ่อแล้วแกก็ชนะแล้วได้ฟืนไปถ้าหากว่าหลวงพี่บอกว่าผีเสื้อตัวนั้นยังไม่ตายสิ่งที่แกจะทำคือแกก็จะบี้แล้วขยี้ผีเสื้อในมือของแกให้ตายเพื่อให้แกยังคงเป็นผู้ชนะต่อไปใช่ไหมเด็กหนุ่มคิดในใจว่าจริงเขาคิดว่าเขาฉลาดมากว่าเกมนี้ไม่ว่าคำตอบของหลวงพี่จะคืออะไรเขาจะเป็นผู้ชนะเสมอถ้าหลวงพี่ตอบว่าผีเสื้อยังไม่ตายเขาก็จะทำให้มันตายหลวงพี่ก็จะผิดถ้าหลวงพี่ตอบว่ามันตายแล้วเขาก็แค่ปล่อยให้มันเป็นอิสระไม่ว่าหลวงพี่จะตอบอะไรเขาก็จะเป็นผู้ชนะเสมอหลายครั้งในชีวิตเราเราให้ความสำคัญแต่ความห่วงความพะวงว่าใครจะเป็นผู้ชนะเพราะเราวัดความสำเร็จว่าต้องชนะคนแพ้คือคนที่ล้มเหลวแต่จริงๆแล้วไม่เสมอไปนะครับคนที่ยอมแพ้หลายครั้งแกล้งแพ้เพราะรักหรือเพราะเมตตาแท้จริงแล้วเขาอาจจะเป็นผู้ชนะในขณะที่คุณฮึกเหิมและเข้าใจไปว่าคุณเป็นผู้ชนะแต่ไร้สิ้นซึ่งความเมตตาและได้มาโดยที่ปราศจากความรักในความเป็นจริงแล้วคุณเป็นผู้ชนะที่ยืนอยู่บนซากของความพ่ายแพ้ที่ตัวคุณเองก่อไว้ต่างหาก สนับสนุนโดยซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสูตรคุณหญิงย่า สุดยอดอาหารบำรุงธรรมชาติจากไก่ดำปลอดสาร ผสานกับสมุนไพรยาจีนพรีเมียมคัดมือ และโสมคุณหญิงย่าโลละกว่า สองแสน บาท ต้มในหม้อความดัน หก ชั่วโมง จนแม้แต่แกนกระดูกยังละลาย กลายเป็นน้ำซุปเข้มข้นที่ไร้การปรุงรสแต่งสีเติมกลิ่น หรือสารกันเสียใดๆ แล้ว frozen พร้อมส่งถึงหน้าบ้านคุณแล้ววันนี้ทั้ง หก สูตรในกระเป๋าเก็บความเย็นทั่วประเทศ แอดไลน์ at mama's recipe